เกี่ยวกับการปลูกขมิ้นเสริมในสวนยางพารา เกษตรกรชาวสวนยางพารา ได้ทำการปลูกขมิ้นระหว่างต้นยางพารา บนเนื้อที่ สาม ไร่ ใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือน เก็บขมิ้นขายให้กับกลุ่มทำเครื่องแกง สร้างรายได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สำหรับขมิ้นที่ปลูกเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากมีสีส้มสวย ทำให้เครื่องแกงที่ออกมามีสีสันน่ากิน ที่สวนยางพาราของนางบุญคล่อง เยาดำ หรือป้าแต๋ม อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์ทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง จังหวัดตรัง โดยป้าแต๋มและครอบครัวได้ช่วยกันถอนขมิ้นที่ปลูกไว้ในสวนยางพาราเพื่อที่จะนำมาทำความสะอาด ซึ่งถอนไม่ยากและใช้เวลาในการถอนขมิ้นไม่นาน ก่อนที่จะนำขมิ้นมาทำความสะอาด หลังจากที่ถอนเสร็จ ป้าแต๋มและครอบครัวก็ได้นำขมิ้นมาทำความสะอาด แล้วก็เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายให้กับกลุ่มทำเครื่องแกงโดยจำหน่ายในกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท สำหรับขมิ้นของป้าแต๋มนะคะ จะมีสีส้มๆ เป็นที่ต้องการของกลุ่มทำเครื่องแกงเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อนำไปประกอบอาหารก็จะมีสีสันสวยงามน่ากิน และในครั้งนี้นะคะ ครอบครัวของป้าแต๋มก็ได้ช่วยกันล้างทำความสะอาดขมิ้นอย่างดี พร้อมกับคัดเลือกขมิ้นเพื่อเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในการเพาะปลูกครั้งต่อไปอีกด้วย ในขณะเดียวกันนางบุญคล่องเยาดำหรือป้าแต๋มก็ได้กล่าวว่าตนและครอบครัวทำอาชีพสวนยางพารา ราคายางพาราไม่ค่อยดีเท่าที่ควร จึงหาพืชมาปลูกเสริมในร่อง ระหว่างต้นยางพาราเพื่อใช้เนื้อที่ว่างให้เกิดประโยชน์ โดยเมื่อสี่ปีก่อนมีคนแนะนำให้ปลูกขมิ้นพันธุ์ด้วงทอง จึงได้ทดลองปลูกให้ผลผลิตดีมาก สีของขมิ้นก็มีสีส้มสวย เป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้า จึงได้ปลูกเพิ่มบนเนื้อที่สามไร่ ใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณแปดเดือน จึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ และเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ก็จะทำการคัดแยกหัวขมิ้นไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อไว้ปลูกครั้งต่อไป ถือว่าเป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวก็สามารถปลูกได้ตลอด และในปัจจุบันนะคะทราบว่าได้ส่งขมิ้นให้กับกลุ่มทำเครื่องแกงจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ในระยะเวลา แปด เดือนก็สามารถขายขมิ้นได้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เมื่อหักต้นทุนแล้วจะเหลือประมาณ หนึ่งแสน บาท ส่วนในปีนี้นะคะทราบว่าปริมาณของขมิ้นน้อยกว่าปีก่อน เนื่องจากที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง อย่างไรก็ตามการปลูกขมิ้นก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่สนใจขมิ้นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่นางบุญคล่องเยาดำ หรือป้าแต๋ม ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า สอง แปด หก หก
บุญกลองเหี่ยวดำ เกษตรกรปลูกขมิ้น ปั่น ดวงทอง ทำมาสี่ปีแล้วค่ะ ก็รายได้ สามรายอันค่ะตกไปแสนเจ็ด รวมต้นทุนนะ
ข้ามหาซึ่งเจ็ดนะ
กา
ตัวรบมีใจระยะเวลานั้นที่เดือน
แปดแปดเดือนค่ะ
ที่จะเก็บต้นประโยชน์ได้
ซึ่งจะเก็บผลประโยชน์ได้
เราเอาไปส่งที่ไหนครับ
ค่ะช่วงลงเครื่องค่ะ
อ๋อคือว่าทำอ่าส่งเครื่องทำเครื่องแกงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ทำเครื่องแกง
ปลูกในเนื้อที่เท่าไหร่
สามรายประมาณสามรายค่ะ
สามไร่ใช่ไหม ปลูกในแซมแซมยางหรือแซมบางไหม
แซมยาง
จะขายกิโลเท่าไหร่คะ
อาสิบบาทอาสิบบาทค่ะ
อ๋อคืออันนี้ส่งโรงงานอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ขายข้างนอกใช่ไหมครับ
จ้าค่ะ
แล้วทีนี้พวกที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อน เรื่องช่วงฝนตกนี่มีผลมีผลกระทบกับ
มีมีมีผลกระทบค่ะ ปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยดีต่อที่ควร
จากสภาพอากาศร้อนใช่ไหม
ค่ะ ได้ไม่เต็มที่ ลดน้อยลงมา จากปีที่แล้ว
ลดลงไปเยอะไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ได้
กา กาครึ่งต่อครึ่งเลย
ขึ้นเลย
ค่ะ
อ๋อก็ปีนี้ก็ไม่ถึงแสนเจ็ดนะ
จ้าจ้า ได้น้อยได้น้อยวะปีนี้แต่ราคาดีขึ้น
ราคาขมิ้นดีขึ้น
ค่ะ ปีที่แล้วค่ะ ส่ง สามสิบห้าบาท
อ๋อ ห้าก็เพิ่มขึ้นมาสิบห้าบาท
จ้า ส่งปีที่แล้วมันส่งสามปี ค่ะ ปีนี้ยันมันออกพ้นมาหน่อย ซึ่งกันเลย
ไอ้ที่เราค่าส่งนี่ต้องต้องตัดรากตัดปอกแต่เรียบร้อยเราถึงจะได้
ใช่ กากาเนี่ยได้ทำเสร็จเรียบร้อยเลย นี่จะฉีดอีกครั้งนึง ก่อนจะส่ง
และอย่างที่แบบนู้นแล้วค่ะมีขายในแบบนั้นใช่ไหมที่ยังไม่
ไม่ค่ะเขาไม่เอาค่ะ ขอปั้นอย่างเดียว
ปันก็ใกล้เคีย
กา
ขายต้นพันธุ์ไหมครับ
กาเข้ามาซื้อเหมือนกันเอาไปปลูกต่อ
ขายยังไงครับต้นพันธุ์
การาคาเต่ากันแต่ว่ากา ลดน้ำหนักให้เขาไป เพิ่มให้
ก็คือเพิ่มน้ำหนักให้เขา
จ่าย
ขายเป็นกิโลเหมือนกันใช่ไหมครับ
ปิดเป็นกิโล ใส่ บางทีจะสิบโลก็ใส่สิบเอ็ดโล ใส่เชื้อไปหนึ่งโลเดือเชื้อรา
แต่เดี๋ยวที่มินปันนี้มันมันมีลักษณะเป็นปีซีด ที่เด่นว่าเผื่อปันเผื่อท่าซี่ได้
ซี่มันโตมาสวยแต่ก่อนจะมีข้องหมากันก็จะเหลือกโบรงโครงเกลือกันก็จะเหลือกหมากนะจะเอาขี้มันที่ที่ไม่นั้นกับไม่เนียนค่ะต้องไม่ข้ามผี แต่ก่อนนั้นผมไม่มีนะเอาไปจ่ายได้จากนั้นพอมีอันข้ามผีไม่เอานะผีต่อผี ปิ้วมันไม่สวย มันจากเขาอัน มันออกมา
ยิ่งอะไรใจต้นปั้นนู่นอะไร
กา ประมาณนี้นะ ตอนหนึ่งปุ้มนะหนึ่งปุ้มประมาณนี้หนึ่งปุ้ม
แล้วปลูกก็ไม่มีใช้เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก
อาชีพเสริม
ทำมากี่ปีแล้วนะ
เก้า เซ่ปีแล้วตั้มมา เจ็บ เซ่ปีแล้ว